Hello，大家好，欢迎大家回到开心学汉语直播视频第1029集。สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนวันนี้นะคะ Poppy Yang ก็มีประโยคที่ต้องรู้เวลาที่เรานี่นะคะ อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินในที่นี้นะคือแบบอาการแบบเราไม่สบายเราป่วยนะคะอู้จะต้องพูดเนี่ยทำไมวันนี้ป่วยยุ่ง <laughs> มาดูกันนะคะ เริ่มย่างพร้อมย่างใช่ไหมคะเรามา พร้อมแล้วเราจะเริ่มเลยนะ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับป๊อปมา พร้อมแล้วเราจะเริ่มเลยนะ
วันนี้จะเป็น ประโยคที่แบบ ในสถานการณ์ที่แบบว่าฉุกเฉินนะคะ
ประโยคที่แบบ ในสถานการณ์ที่แบบว่าฉุกเฉินนะคะ
เดี๋ยวนะ
ในสถานการณ์ที่แบบว่าฉุกเฉินนะคะ
นี่เลย ครั้งก่อนเนี่ยเราซื้อมีสอนไปบ้างนะคะ มีสอนไปบ้างแล้ว วันนี้เราจะมาต่อนะคะ พร้อมไหมคะ你好สวัสดีค่ะ น้องอ้อม你好นะคะเอริส你好今天来的晚一些นะวันนี้มาช้าหน่อย但是还是来แต่ก็มานะ เริ่มเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเอาไปสัก3ประโยคก่อนละกันนะคะ ในนี้เราซื้อเตรียมไว้ทั้งหมดมีอยู่ตอนนี้สัก20ประโยคนะคะ วันนี้เรา3ประโยคก่อนเนาะไปวันละนิดวันละหน่อยอะ ประโยคแรกเลยนะคะสมมติว่าหนูป่วยนะหนูอยู่เมืองจีนไม่สบายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วว่าเราไปหาหมอนะคะ จะไปหาหมอหรือว่าไปร้านขายยาก็ได้นะคะ เราเจอคำถามแบบนี้เราจะได้ตอบรู้เรื่อง เราจะได้รู้ว่าเขาถามอะไร จะได้ไปต่อได้ เช่น你有什么症状อันนี้คือเหมือนว่า หรือว่าถ้าเราเป็นคนทำงานในโรงพยาบาล หรือว่าในร้านขายยาอะไรเงี้ยก็สามารถสอบถามอาการนักท่องเที่ยวชาวจีนคนจีนได้เลยนะคะ คุณมีอาการอย่างไรบ้าง คุณมีอาการอย่างไรบ้าง ภาษาจีนเรียกว่า你有什么症状นะคะ你有什么症状อ่ะเราซื้ออธิบายก่อนเลยนะคะเริ่มจากคำว่าหนีนะคะคำว่าหนีตัวนี้แปลว่าคุณหรือเธอนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมเตียนจ้านส่งดาไอ还有分享กดไลค์กดหัวใจแล้วก็แชร์แบ่งปันได้เลยนะคะนี่แปลว่าคุณหรือเธอนะคะ有ตัวนี้เป็นคำกริยานะคะ有เป็นคำกริยาที่ใช้บ่อยมากที่สุดตัวหนึ่งในภาษาจีนจำเป็นต้องรู้จักเลยนะคะ有แปลว่ามีนะคะ你有什么什么แปลว่าอะไรนะคะเพราะฉะนั้น你有什么เนี่ยแปลว่าคุณมีอะไรซึ่งข้างหลังนะคะ ก็ใส่คำนามที่เราต้องการจะถามว่ามีอะไรนั่นเองสมมติว่าเราต้องการถามว่าอาการก็คือ你有什么症状症状นะคะ症状ก็คืออาการนี่คืออาการป่วยนะ你有什么症状คุณมีอาการป่วยยังไงบ้าง比如说头疼ปวดหัว肚子疼ปวดท้อง恶心รู้สึกผะอืดผะอม鼻子鼻塞คัดจมูก嗓子疼เจ็บคออะไรแบบเนี้ยนี่ก็คือวิธีการถามเอ้ย你有什么症状เอ้ย你有什么症状คุณมีอาการอย่างไรบ้างซึ่งจริงๆแล้วรูปประโยคแบบนี้เป็นรูปประโยคที่เบสิกมากใช้บ่อย你有什么บวกด้วยคำนามนะคะ สมมติว่าเราไปใช้ในสถานการณ์อย่างเช่น你有什么อย่างเช่นง่ายๆนะในชีวิตประจำวัน你有什么水果คุณมีผลไม้อะไรบ้างสมมติไปซื้อของ你有什么水果你有什么菜มีอาหารอะไรบ้างขอบคุณน้องอ้อมที่ แชร์ไปที่กลุ่มด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ谢谢你นะ还有你有什么颜色อ่ะมีสีอะไรบ้างเนี่ยก็คือเอาไปประยุกต์ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์หรือว่าอาการป่วยต่างๆนะคะก็คือ你有什么症状你有什么症状症状คืออาการในที่นี้คืออาการป่วยนะคะโอเคไหม好的พี่ฮง你好你有什么症状对了你有什么症状อยากให้ทุกคนรู้ว่า症状นะคะคืออาการป่วยนะโอเค好的下一句我们来看这个เป็นประโยคที่คนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะก็คือ你对什么药物成分过敏吗你对什么药物成分过敏吗คุณแพ้ยาตัวไหนบ้างนะคะ ก่อนจะจ่ายยาใช่ไหมคะหรือว่าแบบเวลาคุณหมอเขาจะจ่ายยาก็ต้องถามเนาะมีแพ้ยาตัวไหนบ้างนะคะซึ่งประโยคนี้ล็อกเอาไว้เลยถามบ่อยมากนะคะถึงบางคนว่าหนูไม่ได้แบบเป็นหมอพยาบาลเภสัช ไม่ต้องจำก็ได้มั้งแต่ถ้าเกิดว่าหนูอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองจีนอย่างเงี้ยจีนฮ่องกงมาเลสิงคโปร์ถ้าเกิดเขาถามเราเป็นภาษาจีนหนูจะได้ฟังออกยิ่งถ้าเรามีแพ้ยาตัวไหนเรายิ่งต้องรู้จักประโยคนี้เลยนะคะ你对什么药物成分过敏มาก่อนอื่นเราดูคำว่า你ก่อนนะคะ你คือคุณหรือเธอ รูปประโยค对什么什么นะคะ过敏เอาอย่างนี้ก่อน对แปลว่าต่อหรือกับนะคะเนาะตุ้ยในที่นี้ไม่ใช่ถูกต้องนะคะนี่คือต่อสิ่งใดกับสิ่งใดนะคะแล้วก็กั้วหมิ่นตัวนี้แปลว่าภูมิแพ้ นะคะกัวเหมียนตัวนี้นะคะจดคำศัพท์เลยนะคะกัวหมิ่นกัวหมิ่น这两个字แปลว่าภูมิแพ้นะคะ这两个字อ๋อภูมิแพ้กัวหมิ่นกัวหมิ่นนะคะแปลว่าภูมิแพ้โอเคไหมจ๊ะ นะอ่ะ所以呢你对什么药物成分过敏吗过敏แปลว่าภูมิแพ้ถูกต้องค่ะ ได้อยู่เนาะ ทันไหมคะอ่ะต่อมานะเราก็ย้อนกลับมาที่ตรงนี้什么你对什么对แปลว่าต่อหรือกับ什么什么แปลว่าอะไรนะคะ什么แปลว่าอะไรเนาะแปลว่าอะไรดังนั้น你对什么药物药物แปลว่าอะไรเรามาดูกันคำว่า药นะคะแปลว่ายาใช่ไหมคะอย่างเช่น吃药กินยา药店ร้านขายยา药物คืออะไรล่ะอู้เนี่ยคือสิ่งนะคะเหมือนเป็น object คือสิ่งอะไรก็ได้นั้น药物มันจึงเป็นคำศัพท์คำหนึ่งที่แปลว่ายาต่างๆนะคะยาต่างๆหรือว่ายารักษาโรคนั่นแหละก็แค่นั้นนะคะ所以呢你对什么药物什么药物คือตัวยาแปลว่าตัวยาอะไรตัวยาอะไรตัวยาอะไรนะคะส่วน成分成分คำนี้มีความหมายแปลว่าส่วนประกอบ成分แปลว่าส่วนประกอบนะคะ所以呢药物成分ก็คือแบบ ส่วนประกอบของตัวยานะคะส่วนประกอบของตัวยาบางทียานั้นเนี่ยกินได้แต่ว่ามันอาจจะมี ส่วนประกอบบางอย่างที่ เราทานไม่ได้อย่างยาแก้แพ้ลูกเราซื้อแพ้ยาแก้แพ้ใช่ไหมคะก็คือถ้า มันมีสารตัวนี้อยู่ในยาแก้แพ้ตัวนั้นลูกเราซื้อก็กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะคะ所以呢เราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะใครที่แบบ รู้คำศัพท์เฉพาะบอกนิดนึง <laughs> ก็คือแบบตัวยาตัวนั้นน่ะจะว่า药物成分เพราะบางทีเราพูดถึง药物อาจจะเป็นชื่อยาเลยก็ได้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเรา药物成分药物成分ก็จะเน้นไปเลยว่าแบบ อะไรอะยาตัวเอแบบ ว่าอะไรนะเหมือนแบบถ้าเป็นอาหารก็คือเวลาทานกับข้าวอย่างเช่นแบบแพ้น้ำปลาแพ้ซีอิ๊วส่วนประกอบพวกเนี้ยจะชื่อยาอู成分ใช่ไหมส่วนประกอบของตัวยาประมาณนั้นแหละนะคะขอบคุณนะคะเอิญเฟิร์นส่งดาวให้เราซื้อ35ดวงด้วยขอบคุณมากๆนะคะ คือ药物นะคะยาเฉยๆนะคะ成分แปลว่าส่วนประกอบองค์ประกอบดังนั้น药物成分ก็คือแบบว่าตัวยาประมาณนี้所以呢你对什么药物成分ก็คือตัวยาอะไรบ้าง过敏ก็คือเป็นภูมิแพ้พูดง่ายๆคือแพ้ยาอะไรบ้างนั่นเองตัวหมะเนี่ยใช้ในประโยคคำถามนะคะก็มีความหมายแปลว่าแบบไหมหรือเปล่าไหมหรือเปล่า你对什么药物成分过敏吗สมมติว่าหนูถามแบบนี้ได้ไหมคะ老师你对什么药过敏吗ก็ได้ก็เนี่ยแพ้ยาอะไร นะคะ医生们还没来呢 <laughs> พี่บอกว่า เราคุณหมอยังไม่มากันเลยใช่วันนี้ทำไมแบบพอสอนเรื่องยาคุณหมอไม่มาเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ你对什么药物成分过敏吗คุณมีแพ้ตัวยาอะไรบ้างไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้明白了没有明白了吗明白了给老师按一个赞过来นะคะส่งกดไลค์ให้เราซื้อเลยนะจ๊ะ เราซื้อกดแชร์นิดหนึ่ง นะใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราซื้อด้วยนะโอเคไหมคะ不要忘记นะคะจะได้แบ่งปันความรู้หลายคนเนี่ยถามเรื่องนี้มาหาเรียนไม่ได้นะคะวันนี้เนี่ยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนฟรีๆที่หน้าแฟนเพจใครอยากเรียนภาษาจีนฟรีนะคะเราสอนไลฟ์ฟรีทุกคืนเนาะแต่ว่าเวลาเนี่ยไม่ได้ fix อาจจะมา ทุ่ม2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ยนะ你对什么药物成分过敏吗啊你对什么药物成分过敏吗สวัสดีค่ะโมชิโมชิ好久不见อ่ะทีนี้นักเรียนขา จริงๆประโยคนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้สมมตินักเรียนถามแพ้อะไรไหม你对什么过敏吗ไม่จำเป็นต้องเป็น药物成分นะคะถ้าเราเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นที่ไม่ใช่แบบสถานการณ์ฉุกเฉินที่เป็นแบบในโรงพยาบาลนะ你对什么过敏吗ไปร้านอาหารก็ถามได้เราเป็นบริกรจดอาหารอยู่ใช่ไหมหรือว่าเราพาเพื่อนคนจีนไปกินข้าวเนาะก็ถามเอ้ยมีแพ้อะไรไหม你对什么过敏吗你对什么食物过敏吗มีแพ้อาหารอะไรไหมอันนี้ก็ในโรงพยาบาลก็ใช้ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่า你住院พักอาศัยที่โรงพยาบาล admit ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องมีจัดอาหารให้ก็จะถามว่า你对什么食物过敏吗你对什么食物แปลว่าอาหาร食物แล้วก็过敏แปลว่าภูมิแพ้คือแพ้อาหารอะไรไหม你对什么食物过敏吗你对什么药物成分过敏吗อันนี้แพ้ยาตัวไหนนะคะ你对什么海鲜过敏吗มีแพ้อาหารทะเลตัวไหนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะเข้าใจแล้วกดไลค์แล้วพิมพ์คำว่า明白了ให้ Poppy Yang เราชื่อนิดนึง可以吗 อ่ะโอเคถ้าได้แล้วนะคะเราไปต่อพร้อมไหมคะ下一句是你要吃这些药เวลาที่เราบอกคุณต้องทานยาเหล่านี้อ่ะว่า สมมติก็บอกอาการมาประมาณนี้เราก็หยิบยามาให้ใช่ไหมคะเราอาจยังไม่ระบุเจาะจงว่าเป็นชื่อยาอะไรนะแล้วก็แบบก่อนคุณต้องกินยาพวกนี้นะคะคุณต้องกินยาพวกนี้นะคะเราประมาณ你要吃这些药นะคะ你要吃这些药啊你要吃这些药คำว่า你แปลว่าคุณหรือเธอ要ตัวนี้นะคะแปลว่าต้องนะคุณต้องนะคะคุณต้อง吃แปลว่ากิน所以你要吃คุณต้องกินนะคะ你要吃คุณต้องกินกินอะไรคะ这些药这些药药แปลว่ายา药物ใช่ไหม药เราเรียกสั้นๆว่า药这些แปลว่าไม่ใช่หนึ่งแน่นอนถ้าหนึ่งก็คือ这个ตัวเดียว你要吃这个药คุณต้องกินยาตัวนี้ แต่ถ้า ยามันต้องหลายตัวอ่ะอันนี้แก้หวัดอันนี้แก้ไออันนี้แก้ลดกรดในกระเพาะหลายตัวเลย你要吃这些药你要吃这些药ต้องกินยาพวกนี้แหละเหล่านี้นะคะแต่ถ้าตัวเดียวนักเรียนเปลี่ยนเสียเป็น个你要吃这个药你要吃这个药懂了吗ถ้าอันเดียวใช้个แต่ถ้าหลายอัน这些你要吃这些药นะคะเอาไปปรับใช้นะคะเนาะถ้าเกิดแบบกินหลายตัวก็这些药กินตัวเดียว这个药明白了没有ครบแล้วค่ะ3ประโยค <laughs> เป็นไงสนุกไหม你要吃这些药ด้วย很好นะคะอ่ะแถมต่อไปต่อนี่ ทานวันละ3ครั้ง อยากจะบอกเพื่อนว่าทานวันละ3ครั้งบอกลูกคนไข้บอกลูกค้านะคะพูดยังไง一天三次服用一天三次อันนี้แปลง่าย一天แปลว่า1วัน一天ก็คือ1วัน三次一二三三แปลว่า3三次ก็3ครั้งเลยค่ะ一天三次一天三次วันหนึ่ง3ครั้ง3ครั้งต่อวันก็ได้3ครั้งต่อวันนะคะ一天三次ถ้า2ครั้งต่อวันก็一天两次ตกใจเพิ่งเข้ามานึกว่าจบพอดี <laughs> ยังไม่จบ นะคะใกล้จบแล้วหมอดิวมาช้าเมื่อกี้ขอความช่วยเหลือไม่มีหมออยู่เลยสักคนเลย ปกติคุณหมอจะมากันเร็วมากเลยนะวันนี้ไม่มีอยู่เลยนะคะมาค่ะ一天三次วันละ3ครั้งแต่ถ้าวันละ2ครั้งสมมติเช้ากับเย็นอย่างเงี้ย一天两次一天两次ถ้าวันละครั้งก็พอ一天一次一天一次นะคะทีนี้เนี่ยคำว่ากินเพื่อรักษาเราจะใช้คำว่า服用服用นะคะก็คือกินเพื่อรักษานั่นจะเปลี่ยนเป็น吃ก็一天吃三次แบบนี้ก็ไม่ผิดนะ一天吃三次ก็ได้นะคะแต่นี่คือแบบเหมือนกับทานเพื่อรักษาวันละ3ครั้งก็一天三次服用หรือ一天服用三次ได้หมดนะก็ประมาณนี้นั่นเองเอาไปประยุกต์ใช้ตามจำนวนครั้งได้เลยนะคะเนาะ晚上好看的นี่来了不要点赞送大爱还有分享นะคะต่อมา ไปต่อค่ะ คราวนี้เนี่ยเมื่อกี้คือทานวันละ3ครั้งถ้าเราอยากจะเน้นว่าครั้งละ2เม็ด2เม็ดก็每次两颗每次两颗นะคะ每次คำว่า每เนี่ยว่าแต่ละใช่ไหมคะ every แต่ละ次แปลว่าครั้ง所以每次คือแต่ละครั้ง แต่ละครั้งเนี่ย两颗两คือ2颗คืออะไร颗แปลว่าเม็ดเป็นลักษณะนาม นะคะเพราะฉะนั้นจะ2เม็ดนะคะครั้งหนึ่งกิน2เม็ดครั้งหนึ่งกิน2เม็ด每次两颗每次两颗หรือถ้าสมมติเป็นแคปซูลจะว่า每次两粒ก็ได้นะคะแต่ง่ายๆจำแบบนี้ไปเลยนะคะ每次两颗เนี่ยเราเอาประโยคพวกนี้มารวมกันได้你要吃这些药你要吃这些药一天三次服用每次两颗เราซื้อตัดมาเป็นวลีสั้นๆง่ายๆให้กับพวกเราให้เราได้เห็นทีละประโยคเวลาพูดจริงๆเราก็สามารถเอาประโยคเหล่านี้มาเรียงต่อๆกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคเหล่านี้นะนักเรียนสามารถเซฟเก็บไว้ได้เลยจดเอาไว้ได้เลยมันมีประโยชน์นะคะบางทีว่าเราหนูแข็งแรงหนูไม่ได้ใช้หรอกแต่ใครจะไปรู้วันหนึ่งเราอาจจะมีเพื่อนสนิทเป็นคนจีนหรือว่ามีลูกค้าหรือคนจีนที่เขาต้องการขอความช่วยเหลือให้เราช่วยไปอย่างน้อยเนี่ยเราสามารถพูด สื่อสารเบื้องต้นช่วยเหลือเขาได้นะคะเราก็ได้ใช้ภาษาด้วยเนาะนะคะก็ฝึกฝนเรียนรู้กันไปนะมีอะไรที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถบอกว่าไปอย่างซื้อได้เรื่อยๆเลยซึ่งก็จะทำเนื้อหาแบบเนี้ยมาให้เรื่อยๆนะคะใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะตอนนี้เราซื้อมีโปรโมชั่นตรุษจีน3วันสุดท้ายนะคะ วันนี้วันที่1พรุ่งนี้ก็อีก2วันสุดท้าย ทุกคอร์สนะคะโปรโมชั่นเหลือ คอร์สละ 1,666 บาทเท่านั้นทุกคอร์สเลยมันตอนนี้ใครนะคะที่แบบว่า เล็งคอร์สอันไหนเอาไว้นะคะอยากจะสมัครนะอย่างเช่นคอร์สธุรกิจอย่างเงี้ยคนถามเยอะมากนะคะปกติก็จะอยู่ที่ 7,500 นะคะโปรโมชั่นก็ 4,500 อะไรประมาณนี้วันนี้สมัครได้เลยในราคา 1,666 บาทนี่คอร์สธุรกิจอันเนี้ยที่หลายๆคนชอบถาม นะคะตอนนี้เหลือ คอร์สละ 1,666 บาทเท่านั้นนะคะแต่ว่าหนังสืออันนี้ซื้อต่างหากเนาะนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเข้าไปเรียนได้เลยเนื้อหาเยอะมากธุรกิจนำเข้าส่งออกเป็นคอร์สออนไลน์นะคะนักเรียนสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้าเรียนได้เลยนะหรือ จะเป็นคอร์สค้าขายก็มีนะคะคอร์สค้าขายนี่เน้นแบบลูกค้าหน้าร้านที่แบบเราเปิดร้านขายของที่มีคนจีนเข้ามาเยอะๆนะคะก็สามารถเอาประโยคเหล่านี้ที่อยู่ในเนี้ยไปใช้ได้เลยนี่สารบัญ เนื้อหาเยอะมากนะคะก็เหลือคอร์สเรียนละ 1,666 บาทเนื้อหาเยอะนะคะไม่ว่าจะในร้านขายยาอันนี้ไม่มีร้านขายยาในนี้จะมีแบบ มีเรื่องเกี่ยวกับบทสนทนาการขายของกับคนจีนนะคะกลยุทธ์การต่อรองราคาอันดับสินค้าขายดีที่ชาวจีนต้องซื้อกลับประเทศนะคะประโยคที่ใช้บ่อยเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าขายอาหารร้านสะดวกซื้อวิธีการปรุงอาหารเนื้อสัตว์ลักษณะนาม เยอะมากอยู่ในคอร์สนี้นะคะถามว่าซื้อหนังสือไปอ่านอย่างเดียวได้ไหมก็ได้แต่ว่าแบบ กลัวหนูจะอ่านแล้วแบบไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคอร์สออนไลน์หนูจะได้ฟังเราสึกอธิบายเหมือนที่เราเรียนฟรีในไลฟ์แบบนี้เลยนะคะแต่ว่าเนื้อหาที่เด็ดๆเนี่ยจะอยู่ในคอร์สเรียนนะคะบางทีมันต้องสอนอธิบายรายละเอียดเยอะก็เลยไม่ได้มีแบบว่ามาหน้าเพจนะเพราะมันต้องใช้เวลาเยอะนิดนึงนะคะ น้องสาวคอร์สธุรกิจนำเข้าส่งออกสนุกมากแต่ยังเรียนไม่จบเลย <laughs> แอบดองของเราซื้ออยู่ไม่เป็นไรบางทีแบบมันยังไม่ได้ใช้อ่ะก็เลยอาจยังไม่ได้ใช้บ่อยไงเนี่ยค่ะก็อาจจะยังรู้สึก ไปเรียนคอร์สอื่นก่อนก็ได้อ่ะมี ถ้าแบบใช้แบบ everyday use เลยนะคะ daily use ก็จะแนะนำเป็นคอร์สนี้ นะอ้อบอกลงแล้ว <laughs> ค่อยๆทยอยเรียนไป ถ้าอันนี้นะเรียนได้เลย ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะ ในชีวิตประจำวันดูซีรีส์พูดกับเพื่อนคนจีนฟังเพื่อนคนจีนเมา Easy and Fun Chinese ตอนนี้มี 3 step เหลือเพียงคอร์สละ 1,666 บาท ถ้านักเรียนลง 2 step ก็คือ300 ประโยคก็จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ 3,332 บาท หรือว่าจะลง 3 คอร์สเลยก็ได้ 3 step นะคะ ขอรายละเอียดความคลิปทดลองเรียนได้ โอเคป่ะไปลองดู เพราะพวกนี้เนี่ย เวลาเรียนในคอร์สมันจะโฟกัสมากกว่า มีการบ้าน มีกลุ่มเพื่อนนะคะอ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉิน เวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะ เราทวนกันอีกรอบหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง เราซื้อเปิดประโยคนะคะในไลฟ์นี้ด้วย你有什么症状你有什么症状นะคะ你有什么症状ก็คือคุณมีอาการอะไรบ้างนะคะ หรืออาการของคุณเป็นยังไงนะคะ你有什么症状แล้วเวลาตอบเนี่ย哎呀我全身都不舒服头疼鼻塞嗓子也疼还有发烧哎พวกนี้ก็คืออาการต่างๆนะคะ就是你有什么症状好下一个呢就是คุณแพ้ยาตัวไหนบ้างภาษาจีนพูดง่ายๆแบบนี้เลยก็คือ你对什么药物过敏吗你对什么药物过敏吗หรือ你对什么药物成分过敏吗ถ้าเกิดเราเน้นว่า你对什么药物ก็คือจะเน้นว่ายาเลยเป็นชื่อยายาเลยแต่ถ้าเราเน้นว่า药物成分ก็คือมันเป็นตัวยานะคะมีแพ้ตัวยาตัวไหนบ้างไหมนะคะตัวยาเพราะบางทียานะคะบางตัวเป็นยาที่รักษาอันเดียวกันแต่ว่าแบรนด์นี้อาจจะไม่มีใส่ตัวยานี้ไงก็กินได้อะไรเงี้ยนะคะ你对什么药物成分过敏吗好下一个呢就是你要吃这些药你要吃这些药คุณต้องทานยาพวกนี้แหละ你要吃这些药一天三次服用一天三次服用ก็ทานวันละ3ครั้งได้เลยนะคะ一天三次服用好然后呢每次两颗每次两颗และทานครั้งละ2เม็ดก็แบบนี้ถ้าทานครั้งละ1เม็ดนะคะก็เปลี่ยนจากอย่างเป็น一颗每次一颗每次一颗ก็จะประมาณนี้นะคะ เรื่องหาหมอนี้จะมีอยู่ในสื่อสาร3ใช่ไหมคะใช่มีอยู่เหมือนกันนะคะมีแถมให้อยู่ในนั้นเนาะสื่อสาร3นะคะคือเขาพูดจีนเป๊ะปังสื่อสารโดนใจนั่นเองเนาะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาสอนต่ออีกยังมีอีกนะคะ อันนี้อีกนิดนึงละกันไหวไหมเนี่ยอีกสักประโยคหนึ่ง一定要在饭后吃อีกสักประโยคหนึ่งแถมให้เวลาที่นักเรียนอยากจะบอกว่านะคะต้องทานหลังอาหาร สมมุติอยากจะบอกว่าต้องทานหลังอาหารนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนักเรียนขอกดดู一定要在饭后吃คำว่า一定นะคะ一定อันนี้แปลว่าแน่นอนหรืออย่างแน่นอนจะใช้คำว่า一定 เพราะอะไรเราซื้อบอกจะไปแล้วไม่เสร็จสักทีสอนอยู่นั่นแหละขออีกนิดนึงนะ一定คือแน่นอน要แปลว่าต้องมัน一定要จะต้องแบบนี้นะคะแบบนี้เลยอย่างอื่นไม่ได้一定要在แปลว่าอยู่ที่饭后นะคะ饭ก็คือ吃饭ก็คือกินข้าว后แปลว่าหลังจาก饭后หลังจากกินข้าว在饭后หลังจากกินข้าวแล้วนะคะ在饭后在饭后นะคะ吃แปลว่ากิน吃แปลว่ากิน所以在饭后吃แปลว่ากินหลังอาหาร在饭后吃แปลว่ากินหลังอาหาร一定要在饭后吃一定要在饭后吃ต้องทานหลังอาหารเท่านั้นนะคะ一定要在饭后吃ถ้าเราต้องกินก่อนอาหารเท่านั้นก็จะพูดว่า一定要在饭前吃一定要在饭前吃饭前啊一定要在饭前吃ต้องกินก่อนอาหารเท่านั้นนะคะ อาจจะประมาณนี้นะคะ มีนักเรียนถามว่ามีคอร์สที่สอนเนื้อหาประมาณนี้ไหมมีนะคะจะอยู่ในคอร์สภาษาจีนสำหรับร้านขายยาแต่มันจะไม่ได้แบบ แบบเป็นสำหรับคุณหมอ แบบ 100% นะคะจะเน้นแบบเหมือนเป็นเภสัชหรือว่าเป็นคุณหมอที่อาจจะถามอาการคนไข้เบื้องต้นมันจะเน้นว่าเป็นคอร์สภาษาจีนสำหรับร้านขายยาก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นเนื้อหาประมาณนี้เป็นอาการต่างๆนะคะถามมีเรื่องตัวยามีชื่อยานะคะแล้วก็อาการวิธีการกินอาหารอาหารเสริมอะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่ในคอร์สนั้นนะคะนะส่วนคอร์สในโรงพยาบาลอาจจะต้องรอเราซื้อรวบรวมนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะ มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ今天的课就到这里了อ่ะวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละค่ะเนาะมาทุกวันนะคะยังไงนักเรียนก็ค่อยๆเก็บสะสมนะคะไปเรื่อยๆเราซื้อเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะเราซื้อค่อยๆสอนหนูไปเรื่อยๆหนูค่อยๆจดค่อยๆจำเก่งแน่นอนนะคะเราเน้นพื้นฐานให้แน่นเราซื้อจะบอกทุกคนเสมอว่า อยากให้ทุกคนปูพื้นฐานให้ดีๆหนูพื้นฐานดีหนูไปเรียนอะไรหนูไปเรียนกับใครหนูก็สามารถที่จะประยุกต์ได้เพราะหนูรู้ว่ารู้เหตุและผลว่าทำไมมันต้องเรียนประโยคแบบนี้ทำไมต้องพูดแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยพื้นฐานปูให้ดีๆศัพท์พยายามจำพวกศัพท์พื้นฐานให้ได้ถ้าเราจำศัพท์พื้นฐานพวกเนี้ยได้เวลาหนูเรียนไปเรื่อยๆหนูจะไม่ต้องท่องศัพท์อะไรใหม่ๆเลยเพราะว่าอะไรคำศัพท์ที่มันยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะมันก็เกิดจากคำศัพท์พื้นฐานเนี่ยแหละที่มารวมกันถ้าเรา มองคำศัพท์ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราก็จะพอเดาได้ว่าคำศัพท์คำนั้นเนี่ยมันแปลว่าอะไรดังนั้นเราจึงเรียนว่าศัพท์พื้นฐานพวกฟัน อย่างเงี้ยเราต้องรู้ฟันคือข้าวหรืออาหารคำศัพท์ใดก็แล้วแต่ที่มีฟันมันต้องเกี่ยวกับพวกอาหารนะคะเกี่ยวกับพวกอาหารหรือของกินพวกนี้นะคะเนาะ ทีมโรงพยาบาลรอคอร์สเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเนาะรออีกนิดนึงเนาะอ่ะโอเค วันนี้ก็ไปพักผ่อนละกันนะคะจินเทียนเซนชี่เชียวชีเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ตอนเช้า 10:30 นโดยประมาณนะคะ นะเราก็จะเจอกันในคอร์สสนทนาภาษาจีน301ประโยค พรุ่งนี้เจอกันในคอร์สนี้นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายนะตอนเช้าเจอกันเล่ม2ส่วนตอนสายๆนะคะก็จะเจอกันในเล่ม1พรุ่งนี้จะสอนหลักสูตรนี้เลยนะคะแต่ตอนเช้าสอนอันนี้ก่อนประมาณสัก 10 โมงอะไรเงี้ยสอนอันนี้เสร็จแล้วก็ค่อยต่ออันนี้นะคะสอนบทที่16สอนต่อบทที่16เนาะเพราะบทที่16ในคอร์สมันคลิปมันหายไปไลฟ์หายไปแล้วซื้อก็ไปสอนชดเชยให้นะคะใครที่สนใจอยากเรียนสดกับเราซื้อนะคะสามารถมาเรียนได้อันนี้เป็นคอร์สปูพื้นฐานภาษาจีนที่เราบอกอยากให้พื้นฐานแน่นๆก็มาจาก2เล่มนี้เลยนะคะให้เริ่มจากเล่มนี้ก่อน ให้เริ่มจากเล่มนี้ก่อนนะคะจะได้เรียนรู้พินอินคำศัพท์ประโยคบทสนทนาแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดด้วยจะบอกว่าเล่มนี้หมายว่าในคอร์สนี้ที่เราสอนนะคะ มันไม่ใช่แบบ สอนแต่พินอินนะหลายคนเข้าใจผิดนึกว่า หลักสูตรเนี้ยสอนแต่พินอินไม่ใช่นะคะถ้าเกิดใครได้พินอินแล้วอะถือว่าได้ทบทวนแต่หนูจะได้ต่อยอดไปจนถึงระดับแบบประมาณ HSK 3เลยนะเรียนเล่มเนี้ยไม่ต้องติวคอร์ส HSK ก็สามารถสอบ HSK 1 2 3 ผ่านได้นะเนื้อหาเนี่ยครอบคลุมเลยถ้าหนูเรียนแล้วจดจำทุกอย่างที่เราจะสอนในเล่มนี้ได้หนูสอบผ่านแน่นอนนะคะไปเรียนต่อเมืองจีนเนี่ยก็พาสระดับต้นไปเลยไปเรียนระดับกลางแบบนี้ได้เลยนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ วันนี้นะคะก็ราคาคอร์สละ 1,666 บาทเท่านั้นนะคะใครอยากเรียนให้จบเล่มนี้แบ่งออกเป็น2คอร์สก็เหลือเพียง 3,332 บาทเท่านั้นนะคะเนาะก็มาแนะนำเวลาที่มีโปรเนี่ยจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าก็อยากให้นักเรียนได้เรียนในเรียกว่าไงคะราคาถูกแล้วก็ได้เรียนเนื้อหาเยอะๆเพราะปกติเราซื้อไม่ได้มาโปรเหลือแค่ 1,600 อยู่แล้วนักเรียนก็รู้ปกติก็จะต่ำสุดก็คือที่ 2,000 นะคะเนาะ อ่ะโอเควันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ พี่ชินบอก301ดีมากขอบคุณมากค่ะไบรนี่สวัสดีค่ะโอเคไปแล้วนะใจเจียหวานอานแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบายใจเจียหวานอานสวัสดีค่ะ